ปลาแล้วมันไม่กระจายปลาก็
เร่งไฟหน่อยจ้าแม่ครัวจ๋า
ผู้ร่วมนะเนี่ยร่วมงานด้วย ขาวคนที่ร่วมงานด้วย ไหนพูดแต่เอ๊ะเราตั้งใจมากตั้งใจ
บอก เอาตัวใหญ่เลย
ของพวกผมไม่สวย
โอ้สวยมากเลยมีคนอยากดูมีคนรอดู ให้ดูเป็น น้ำจิ้มหล่อไหมครับ หล่อไหมครับนี่ ทาเองนักเลงพอนี่ครับช่างสี กำแพงพรุ่งนี้ใครมาที่ร้านได้เจอแน่นอนครับกำแพงครับ
กระบวยครับเสีย
ไม่ได้ครับมุมนี้ไม่ดีครับ
ห้ากระบวย ห้ากระบวย
อันนี้ไม่ใช่ตะหลิวธรรมดาเขาเรียกตะหลิว
เดี๋ยวใส่ถาด
เฮ้ยใส่เป็นกระบวย เต็มเลยนี่
ทั้งวันไปไหนมาใส่ไม่เต็มกระบวย ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ลูกพี่กำลังทอดไข่ ลูกพี่กำลังทอดไข่
ตัวนู้น
ไม่กลับนะครับไข่รุ่นนี้เดี๋ยวดูครับดู
ไม่มีเหรอ
ขอหลิวเล็กหน่อยตะหลิวไปพินิจตะหลิวเล็กตะหลิวเล็กหน่อยตะหลิวใหญ่ไม่ไหว มันไม่ถนัดมันไม่คล่องมันช้า เร็ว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 วิ่งหน่อยพินิจวิ่งหน่อย เบาไฟไหมหรือไม่ต้องเบา
ไม่ อยู่ที่เนี่ยอยู่ที่
เร็วเร็วเร็ว
นิมิตใหม่ที่นี่ที่ไหนอ่ะนิมิตใหม่
นิมิตใหม่
เบาไฟนะว่าพี่คม เบาไฟ
นอนที่เนี่ยแหละ
พี่เบาแล้วเบาไฟ
เออ นอนกลางดินกินกลางทรายเนี่ยแหละ
นี่แหละ ใส่ด้วย
ฮะ
ให้ลูกพี่
นี่
โอเคพรุ่งนี้เจอกันนะ
ลิ้นฟ้าต้องกินกับ
ไข่ดินแล้วก่อน
โอ้โห
ตะหลิวกับกระทะก็เข้ากันจริงๆเลย
อันนี้ก็ใหญ่ไป
อันนี้ก็ใหญ่ไปอันนี้
ได้กลิ่นกันไหมคะ ทางบ้านได้กลิ่นกันไหมคะหอมมากเลยค่ะ
FC บอกจะเก่งทุกอย่างไม่ได้นะครับ
โอเค
เดี๋ยวตลาดเปลี่ยนนายเปิดขายไข่เจียวอย่างเดียว
ไข่เจียวข้าวสวยไข่เจียวข้าวสวยอย่างเดียวเลย
ไข่เจียวบุฟเฟ่
เป็นไงครับ
อนุพัฒน์ไปไหนเนี่ย
ร้อนๆจับร้อนๆเลยเป็นไงครับ
อนุพัฒน์ไปไหนเนี่ย
เป็นไงครับ ร้อนๆเลยนะครับ จับร้อนๆใส่ปากเป็นไงครับ ผมบอกแล้วว่าของแท้
บอกน้องๆมาเลย
มาเลยลูกมาเตรียมตักข้าวเลย
ข้าวเลย
ไข่เจียวร้อน
เรียกช่าง
มาแล้ว
โอเครู้เรื่อง
หอมจริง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 ผมอยากให้ดูหอมจริงหอมจริง ไม่ได้โม้
ก็นี่ไงเพราะอยู่นี่ไง
กินลอดไปในโทรศัพท์เลยไหมคะ
หอมจริงหอมจริงของแท้ของแท้โอ้โหขอบคุณ 5,600 คนดูนะครับ ดูพี่บินทอดไข่นะครับ
ใครจะประมูลเสื้อตัวนี้ไหมคะ
ไม่ เอาแยะหาเรื่องแยะหาเรื่องแยะ หาเรื่องให้นี่หาเรื่องให้คนประมูลเครียดเนี่ย
แต่งเติมสีสันเองนะคะ สวยมาก
โฟมกับข้าวไอ้กับข้าวไปไหนหมด
กล่องโฟมอ่ะพี่
ในพรุ่งนี้เรากินกะเพราจ้ารอกินกะเพราลงก่อน
ไปดูข้าวด้วยข้าวเยอะไหมข้าว
ข้าวมีเยอะค่ะในหม้อใหญ่ก็มีพี่
ไอ้กล่องพี่เนี่ยกล่องเสื้อผ้าไอ้กล่องเนี่ยกล่องหมูไอ้เนี่ย ไม่ใช่
อยู่ในบ้านนะพี่
บ้านในรังผ้าห่ม
แม่หนึ่งมา
ทีเด็ดทีเด็ด ไม่คุณจะประมูลไม่ได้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 
ช่างเขา
ดูข้างหลังแล้วจะรู้สวยมากนะคะ สีสัน
ไม่ได้ไม่ได้
ตัวเดียวในโลก
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โอ้โห นี่ครับ ข้างหลังนี่ ผ่านอะไรมาเยอะนะผ่านอะไรมาเยอะนะครับ ประมูลกางเกง ไม่ได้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  บางครั้งคุณก็ต้องเก็บไว้เขาใส่บ้าง คุณจะเอาทุกอย่างจากเขาไปไม่ได้
เอาเทหน่อยนิด
เที่ยวนะครับ
ลูกไข่เจียวร้อนๆเลย
ไข่เจียวมา
กระทะที่สองนะครับกระทะที่สองนะครับ
เทเลย
พรุ่งนี้กระทะนี้อาจจะเป็นกระทะที่ผัดกะเพราก็ได้เดี๋ยวดูกันนะครับ
เอาข้าวไปดิข้าวมันน้อยไปเปล่า
มีจ้ะ
ใจเย็นนะครับคุณแอนใจเย็นขอบคุณนะครับ
ข้าวเหนียวแล้ววางข้าวเหนียวแล้วเผื่อเขาจะกินข้าวเหนียว
มีข้าวเหนียวด้วยข้าวเหนียวด้วยทุกคนไปดูข้าวเหนียวกันหน่อยโทรไปดูข้าวเหนียวกันหน่อย
โฟมอ่ะอยู่ไหนข้าวเหนียวที่โฟมอ่ะเอาออกมาวางเลย
ไปก็หน่อยไปดูดิไปดูเขาหน่อย
ในโฟมอ่ะนั่นแหละเอามาเลยมาตั้ง
มาเต็มแน่
ข้าวเหนียวก็มีนะจ๊ะ
ข้าวเหนียวก็มีนะครับ
เดี๋ยวคุณดังด้านขวามือ
ไข่เจียวทีเด็ดครับนี่ ทอดอย่างนี้ไม่มีด้านทอดอย่างนี้ไม่มีด้านนะครับ
ยกข้าวยกข้าวหมดเลย
ข้าวเหนียวก็มีนะจ๊ะแม่มันไหลนะ
เนี่ยข้าวเหนียวถั่วดำนี่นะ
ข้าวเหนียวถั่วดำก็มี ไว้กินดึกๆหน่อย
ตัวดำ
ไปกินดึกๆครับ
ข้าวเหนียวก็มีนะ
ข้าวเหนียวถั่วดำไว้กินดึกๆ
เก่งทุกอย่างครับประมูลใจครับประมูลไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คุณจะมาเอาใจเข้าไปไม่ได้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 
ตักเลยลูกตักเลย
เก่งเก่งทุกเรื่องครับยกเว้นเรื่องเดียว <laughs> ยกเว้นเรื่องเดียวยกเว้นเรื่องเดียว ทุกคนรู้ทุกคนรู้ เก่งทุกอย่างครับเจ้านายผมเก่งทุกอย่างยกเว้นเรื่องเดียว
แผงเดียวหรือสองแผง
อำเภออะไรนะ
มันหนาเลยอ่ะ
ใส่เยอะครับ
เนี่ยหนาขนาดนี้อ่ะ
อำเภอแม่สายนะผมบอกตรงๆนะเขื่อนทางพม่าเนี่ยเขาน่าจะไม่มีแล้วเพราะมันพังลงมาแล้วนะพอน้ำปุ๊บมันก็เหมือนเป็นร่องเขื่อนอ่ะพอตกนิดเดียวก็ท่วมแล้วนะระวังระวังกันด้วยแล้วกันนะ สำหรับแม่สายนะแม่สายนะ
ตักเลยค่ะไข่เจียวก็ตักได้จ้า
ทานได้เลยนะครับ
นี่แหละนะไข่เจียวยัง
ไม่กล้า จีบก็ยากครับเพราะว่ารัก ไม่กล้ารักใครแล้วนะพี่ท็อปไม่ได้กล้ารักใครแล้วนะ ไม่อยากคาดหวังเพราะจะได้ไม่ผิดหวังไงครับ อยากดูเปลี่ยนนางยังไม่ลงจากรถเลยยังไม่ลงจากรถเลย
น้ำมันใส่หน่อย
เปลี่ยนนางมานะพรุ่งนี้ดีกว่าไปดูพรุ่งนี้พร้อมกันเลยนะพรุ่งนี้พร้อมกันเดี๋ยวได้ดูพร้อมกันเลยเปลี่ยนนาง
กูสงสารตะหลิวมาก ขนุนก็ยกไปกินได้นะลูกขนุนก็ยกไปเลย
พริกศรีราชา
ขนุนที่บ้านอร่อยมากหวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ
ที่บ้านครับพี่
หวาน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  หวานทุกลูกอ่ะแต่ถ้าวางลงพื้นวันนั้นไม่มีลูกดึงพี่ที่วางลงพื้นอ่ะไม่มันโดนไอดินก็มามันดูดซับไปเลยไม่ค่อยหวาน แต่หวานทุกลูกเอาไปสองลูกหวานลูกหนึ่งหวานเจี๊ยบเลย
ตักเลยครับเต็มที่เลย
รบกวนหน่อยลูก
ไม่เขินโทษครับไม่เคยเขินคนเดียว
ผ้าขอแบบ ผ้า
เดี๋ยวไปครับเดี๋ยวทำกับข้าวก่อนครับเอาข้าวให้คนทานก่อนไม่ต้องห่วงลูกชายแม่พรรออยู่ไม่ต้องห่วง
ไปไหน
ไม่ต้องมีหรอกคงแฟน <laughs> อย่าพูดแบบนี้
รอกุ้งครับขอถาด
ไม่เดี๋ยวให้ยายพรเขาห้องนึง บอกปุ๋ยต้องห้องยายพรห้องนึงนะ โรงแรมอ่ะ
ขอถาดไข่เจียวด้วยจ้ะ อยู่ไหนจ๊ะ มาเติมไข่เจียวกันจ้ะ
เขาตักอยู่
ไข่เจียวตักเลยจ้ะเดี๋ยวจะไปเติม
เท่ไหมเท่ไหมเท่ไหม
ขอชิมก่อนครับ
พี่ทำอะไร
ลิ้นฟ้าลิ้นฟ้า
นุ่มนุ่มนุ่ม
โอ้ร้อนนุ่ม
นิ่มนุ่มครับ
ทีนี้นอนพรุ่งนี้น้องเสร็จเดี๋ยวดูก่อนครับเดี๋ยวดูก่อน
แต่หนึ่งชิมยังเนี่ย มันต้องชิมไม่ได้แล้วนะ
เขาต้องกลับบ้านยังไงพี่ท็อปก็ต้องกลับบ้านไม่มีเสื้อผ้ามา
ไม่ได้ นุ่มๆอ่ะ
นะครับพี่ท็อปก็ต้องกลับบ้านเพราะไม่มีเสื้อผ้ามาครับ
คุณแอบดูเหรอคะ
จูเนียร์จูเนียร์ เฮ้ย เดี๋ยว
ไข่แล้วหนานุ่ม
เอาอะไรมาเอาอะไรมาส่งซื้ออะไรมาครับ คืออะไร
ไปกินเนี่ยครับไข่บิน
ใครบิน
กินกับไก่ข้าวเหนียวอร่อยเลยค่ะ
ข้าวเปล่าก็อร่อยด้วย
มีแจ่วบองหน่อยนะ
ไก่หมดยังไก่หมดยัง
เนี่ยดูได้พักได้พักเมื่อวานได้พักเมื่อวานพี่ท็อปกลับมาเครื่องนะครับ
มีแต่เทก็หมดแล้ว
ท็อปได้พัก
ไข่เจียวนะครับข้าวเหนียวนะครับมีแจ่วบองนิด
ขอบคุณที่เป็นห่วงนะครับ ขอบคุณนะครับพ่ออยู่นั่นเอง อะไรนะ จะอยู่กับน้องได้กี่วันตอนนี้น้ำท่วมสุโขทัยอีกแล้วท่วมแล้วเหรอครับเมื่อวานเขาอุดแล้วนะเขาอุดแล้วนะ
มาครับมาเอาที่ผมก่อนได้ครับเพราะผมเอา
เอาไปวางไว้ก่อนเลยไปเดี๋ยวค่อยตักไปให้เขาตักก่อน
ไม่กลับไม่ได้กลับเดี๋ยวถามพี่ท็อปก่อน
ให้เขาตักก่อนให้เขาตักก่อน ตักเลยครับร้อนๆไข่เจียวตักไปเยอะๆ
มาแล้ว
ไร้เทียมทานมาก
ครับ
กล้วยบวชชีขายดีตอนค่ำมาถึงสองยามถั่วดำขายดี
เล่นช้าพี่เล่นช้าเล่นช้าเล่นช้า
ครับวันที่9ไปไหนนะนี่ไง วันที่9นะ โอ้โหนะ
คุณพรพิมลบ้านไทยโคลิเซียมครับ
ไม่เดี๋ยว ช่วงบ่ายพี่ก็ประชุมเรื่องงานเลย ใช่ป่ะประชุมเรื่องงานเรื่องละครเลย
สวัสดีครับ
วันอังคารต้องไปวางตัวคนแล้ววันอังคาร
อะไรนะ
นัดวันอังคารไปวางตัวบ่าย 2 โมง
สวัสดีลูก
เรียบร้อยนะครับสองกระทะพอนะครับสองกระทะพอกินเลยนะครับ
โอ้สองกระทะ60 ใบแล้ว
สองแผงอ่ะ 60 ใบอ่ะ
สองแผงนะ60 ใบนะ
ปิดเลย60 ใบอ่ะ ร้อนๆอ่ะแล้วหนาเตอะอ่ะ
มันอยู่ที่รสชาติมันอยู่ที่คนปรุง ทาสียันผมทาสียันผม
มากินข้าวกันแล้วลูกลงของเสร็จยังมาแล้ว
ทำอะไรทำให้สุดนะ
ยา
โอ้ยไข่เจียวบินมาหน่อยพี่ปอนยังไม่ได้กินเลย
ไม่แก่ครับผมยังแก่กว่าอีกนะครับผม
โอ้ยดูหน่อยไปเอากะเพรามาแม่ร้านเอาไว้ไหนกะเพรา
อายุ
ต้น สุดยอดเลยหน่อยเอ้ย
โอ้โห นี่ถอนมา ถอนมาเป็นกอเลยกะเพรา
ไอ้หน่อยไปถอนจากไหนมา
บ้านเขา
อันนั้นกะเพราหอมอันนี้กะเพราเอามาเอาเต็มที่ ผักกะเพราครับของแท้นะครับก็เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเก็บแบตไว้นะครับเดี๋ยวเผื่อจะไปรับลูกชายนะครับเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันนะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับสวัสดีครับ